สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่เจ้าบ่าวสวยมาก เปิดภาพคุณแม่ของเวียร์สวยละมุนในงานแต่งลูกชาย เข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ พีมนยา บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรัก และที่สะดุดตาออร่าจับไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ครั้งนี้จะพาไปส่องความสวยของแม่พลอยไพลินกัน วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า พระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ พีมนยา ได้เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่น โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น มีเพื่อนๆ พี่ๆ คนสนิทและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานรัก และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่บอกเลยว่าสวยออร่าจับไม่แพ้เจ้าสาวก็คือคุณแม่พลอยไพลิน หรือแม่แหม่มของหนุ่มเวียร์นั่นเอง โดยแม่ของเวียร์ได้สวมใส่ชุดสีครีมทองออกไทยๆเข้าร่วมพิธีหมั้นช่วงเช้า เกล้าผมเก็บหมดแต่งหน้าโทนละมุนออร่าจับมาก หลังจากจบพิธีไทยช่วงเช้า คุณแม่ได้เปลี่ยนชุดเป็นสีชมพูอ่อน สวย หวานจับใจ คนที่ได้เห็นโดยภาพดังกล่าวช่างแต่งหน้าได้โพสต์ และแท็กมายังไอจีของแม่ คนที่ได้เห็นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่สวยมาก สำหรับช่างแต่งหน้าของแม่พลอยไพลิน มีชื่อไอจีว่า Sammy underscore S M D สิบเก้า ลุคแรกชุดสีครีมทองได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า My Makeup แม่พลอยไพลินสวยละมุนมาก สวยมาก และลุคที่สอง ชุดสีชมพูระบุข้อความว่า My Makeup คุณแม่พลอยไพลินคนสวย ละมุนมากสวยมาก งานแต่งเพื่อน แอดเวีย สิบเก้า ท่ามกลางแฟนคลับของหนุ่มเวียร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยละมุนของคุณแม่พลอยไพลิน เรียกว่างามสง่าไม่แพ้ใครในงานเลยทีเดียวจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ